Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Zanis นะครับผม ที่ไม่เกรงกลัวกันเลยนะครับสำหรับยีน่าก็แบบ รู้นะครับตัวเราแบบโคตรจะ late นะครับกดสุดเลย ยันหน้าป้อมแบบพี่ชาย มาเราอัพ skill สองเป็นหลักนะครับ ตีได้ดูดเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ rune ทั้งหมดที่เอามาเนี่ยเป็น rune อัตรา critical สิบหกนะครับผม พลังแฝงก็ Devil Awakening นะครับ สามารถที่จะกด skill หนึ่งเข้าไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ulti หรือว่าสองแล้วแต่สไตล์นะครับ แล้วแต่สไตล์นี่สไตล์นี่จะตาย อืมจะตายนะครับ หมายถึงกูก็จะตาย <laughs> นะครับ ถอยก็อะไร
ระวังโจมตีป้อมศัตรูเลย
อาจจะลำลำบากหน่อยครับช่วงแรก อดทนกันหน่อยนะครับ ไม่นานไม่นานแค่ late game พอๆกับไอรินะครับ แต่แรงกว่าเยอะ อยู่ในพุ่มนั้นนะเพื่อนๆคิดว่าจะกลับอ่ะ คิดว่าไม่ ตามสไตล์นี่ไงคิดว่าไม่ แต่เขาอ่าเก็บคิวหลังป้อมมาแล้วนะครับผมยัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่อ่ะเก็บเลย ครึ่งกว่าหลอด ซัดดิครับ อืมอันนี้น่าจะกลับจริง กลับจริงอีสปอร์ตไป เราเลเวลสี่แล้วก็เลือดเกือบเต็มนะครับ หา โอ้โห ไม่เจอ นึกว่าอยู่พุ่มนี้ รองเท้ากันดีเซียบแล้วก็ Broken Spear Broken Spear combo กับ ulti ก็ Broken Spear นะครับ เราทั้งเจาะเกาะด้วยทั้ง true damage ด้วยนะ ไม่มีจังหวะเข้าเลยว่ะ มังกรมังกรจะสตันให้ด้วย เพื่อน หาจังหวะเข้าไม่มี โอ้โห โอ้โหโดนจนได้โดนจนได้ฟิกออกมาก่อนนะ ผมไม่สวยเท่าไหร่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวนนี่ครับสวน สวน เออ ขออนุญาตฟาร์มซอบนะจ๊ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฟด้านบนเมื่อกี้แบบเออซิลซิลก็เข้าดีแล้วนะแต่ผมแบบไม่ยังหาจังหวะเข้าไปปิดตัว damage อีกหนึ่งตัวก็ไม่ได้นะ คุ้มไหมเนี่ย ผมมาตัด เอช พี เขาดูดูเหมือนจะไม่คุ้ม ถ้ารอดที่คุ้มอ่ะไม่กูไม่รอดละ จ้า จ้า อย่า skill หนึ่งอย่า ผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าไหวว่ะทุกคน น่าจะต้องแพ้ดูทรงละ ดูทรงละ มาครับโอ้โหเพิ่งได้จอกเกาะ จอกเกาะเล็กด้วยนะชิ้นแรกในสี่นาทีเกือบห้านาที ตัดคลิปหลังป้อมเลยแล้วกัน ยีน่าจะไปอยู่กลางครับน่าจะนะน่าจะไปอยู่กลางนะครับ เดินเดินมาจากกลาง เดินออกทางนี้เลยครับ โอเครอด มาสามตัวโอ้โหกดล่างแบบกดหนักนะครับเป็นตัว late game ไม่แค่โดนกดเป็นธรรมดานะครับแล้วก็บัตเตอร์ไฟ จ้องจะเล่นกับยีน่าอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยลำบากเลยมาเลนเราก็แบบเยอะนะครับ ลำบากเลยไม่ได้ฟาร์มเลยฮะ แต่ ยิปเน็ตก็รอดออกมาได้นะครับสำหรับ skill ulti แล้วก็ dash ออกมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ขอ free farm ไปก่อนนะครับ โบเคน spear กูจะแตะป้อมได้สองทีเอง ดูการจุกไว้น้อง ดูการจุกนี่เดี๋ยวฟิกข้ามคือฮะเดี๋ยวรอเขามาแถวนี้ก็หมดกัน ดาว พี่ไม่ได้ไปบับบูพี่ไม่ได้ไปบับบูเด้อพี่อยู่นี่ อยู่นี่จ้าเด้อ จ้าเด้อกูสวน โอ้บัตไม่มาอีกแล้ว กูท้อว่ะมวยเอาให้หนึ่งตัวหน่อย ขอสักตัวเพื่อนตบจังหวะนี้แล้วเพื่อนมาปิดสี่ตัวครับ โอ้ไม่ได้อะไรเลย น่าจะไม่ได้อะไรแล้ว damage ไม่พอ damage ไม่พอโดนยีน่าสวนด้วยครับ แต่ว่าจังหวะนี้
เจ๋งแจ๋ว
กูก็ลุ้นกับเพื่อนว่ะ แล้วตบโหตบยังสวย สตันอีกทีฮะ ได้คิวสลับ อ่าโอ้โหสองตัว อันนี้คุ้ม
อยากจะเชื่อ
คุ้มฮะด้านล่าง ด้านบนเสียไปอีกป้อมหนึ่ง ตอนนี้ปัญหาแล้ว ปัญหาอยู่ที่กูละ ศูนย์สาม เอานี่อามา มาฟ้าเพื่อน กูทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนนายอยู่ล่างกันหมดเลยนะแวน กูตายแล้วครับ ได้มาหนึ่งตัว จะล่อง ไป อัพ skill สองต่อ ก็เดี๋ยวรีบดันป้อมตรงนี้เลย เดี๋ยวทุลักทุเลหน่อยนะ ทุลักทุเลหน่อยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปครับได้ป้อมบนมาถือถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวไปเอา assist เพื่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ stack เราแค่หนึ่งอันเอง ไม่มีทั้ง assist ไม่มีทั้ง อะไรนะ มีแค่ kill อันเดียวนะครับ อันนี้ต้องได้แล้วล่ะ จังหวะปิดตูด
ป้อมเลน
จังหวะปิด
ถูกโจมตี
เออ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ น่าจะปิดยีหน้าไม่ทันนะ แล้ว dash ใช้ flicker ไปเลยครับ หลบมันตีก่อน บัตไฟเอลซ้าย บัตไฟเอลซ้ายเพื่อน สับบัต สับ โหต้อง flicker
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ต่อยกันต่อยกันต่อยกัน ผมไม่อยากแจกแล้วว่า ไม่เงย ตามก่อนนะครับ ขอขึ้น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  มาเก็บตามเราโฟกัส creep ฟิล์มตามเราโฟกัส creep
ไม้ด้วย
ผมนี่อามาแล้วก็ เฮ้ยส่วนนะกูใส่เต็มที่น้อง stack เดียวอือจังหวะ จังหวะได้ kill แบบชิวๆไม่ timing มันดี timing มันดี มาเจอบัตเตอร์ไฟแบบเลือดน้อยแล้วก็ stack หนึ่งพอดีเนี่ย อ่าโอเค เพื่อนไม่น่าเอา เราตีมังกรคนเดียวน่าจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้แปดนาทีแล้วด้วย ของมันน้อยอะ โฟกัส creep ไปก่อน มาตอนนี้สูงแล้วครับ รีบกลับเลย เกมตามเลยแม่น้ำนี่แบบสูงหมดนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่สนใจแล้วกูป้อมเลย กลางเจอครับกูป้อมเลย ไม่มีแตกกับเพื่อน อืมไม่มี stack ก็เหมือนบัตเตอร์ไฟไม่มีดาบ
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
วิ่งฮะ วิ่งสู้ฟัด วิ่งกระเตงสู้ฟัด นายตามเราไม่ทันหรอก โอเค ตอนนี้ได้มากี่ stack แล้ว สามบวกหนึ่งสี่นะครับ กูท้อเลย มาเราเซตไปดาบคลิกต่อนะครับ ขี้ใหญ่ขี้ใหญ่ มาแล้วจังหวะกูสวน อืมโอ้โหติดขี้ติดขี้ซะด้วย เออ จ้ะ คือโดน shutdown ไม่เคยเรามาดูแทงทะเลาะกันครับ แต่น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้โดนยูเอสแปมไปสอง skill ครับ ต้นไม้โอ้โหเรียกว่าเดือดจัด แล้วจังหวะนี้ถ่ายหรือเปล่าอู้ถ่ายฟรีครับ ตบสองตัว ถ่ายทีหนึ่ง กูดูเพื่อนเล่นยังจะมันกันอีก สวยฮะเก็บแวนไปได้จังหวะนี้ ถือว่าสวยเลยฮะจังหวะนี้ ต้นไม้ยังแบกฮะต้นเกม ไปไปเพื่อนยังแบกอยู่ครับ แทงโหดแทงโหดแทงโหดมาก skill play โหดมากเลยครับ ชื่อตบสวยอะชอบ ทั้งตบทั้งไถ
พุ่มไม้ด้วยช่วยดู
ทั้งตบนี่มาอีกแล้ว อือ ไม่สนใจล้วงตัวหลังก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาแบบน้องเทรนลูกพ่อน้องเทรนน้องเทรน เรียบร้อยฮะ skill สองติดคือ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหกต่อหนึ่งเอ้ยหกสี่ หกสี่หนึ่ง ดาบคีได้แล้วก็ เฟลิทูสนะครับ ดาบแดง เป็นสายเป็นปกติแหละของซานิสเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สายแรงสายแรงสายคีสายแรง อืมอืมติดคลี กูสวนวะ สวยครับยังตายอยู่สำหรับเซริก้าเก็บแวนไปให้ผมจะได้ assist อยู่นะตอนนี้ stack ได้เก้าแล้วเออ ช่วยเพื่อนเบิร์ดเลยครับ ติด curse ติด curse มันตียากหน่อย โอเค เกมเริ่มกลับครับเกมเริ่มแบบมา score kill ตอนนี้สิบห้าต่อสิบสามแล้ว
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้อ เฮ้อแวนลูกพ่อ อืมทำอะไรกูไว้เอาป้อมด้วย ถือว่าโอเคแล้วเกมกลับมาแล้วนะครับตอนนี้รวยด้วย เก้าพันสามร้อย สำหรับ การเงินของผม เฮ้ย เอา กูตี สวนไม่ติดไม่ติดคีแต่ก็ยังรอดอยู่ อารมณ์คล้ายๆกับเราเล่นแวนเลยนะครับเวลาเพื่อนๆไม่เจอหน้าใครอะไรเงี้ยกด ulti ย้ำๆไว้เออเมื่อกี้ผมกด ulti ย้ำๆไว้ฮะยีน่าโผล่มาพอดีก็ซัดเลยอะ
ของเราถูกโจมตี
มันก็ ulti ไปโดยแบบอัตโนมัติ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมา
สวยดิจ๊ะ ป้อมฟรีสปอร์ต ฮะอืมอือหือ อือหือมีเสียวมีเสียวตอนนี้แทงแทงแทงก็เสียวเออ กูจบเลยนะ ทนมานานแล้ว ได้จังหวะจบผมจบมานานแล้วเอ้ย ได้จังหวะจบเดี๋ยวผมจบเลยนะครับ ไม่รออะไรทั้งนั้นต้นเกมนี่กูโดนหนักมาก โอเคเดี๋ยวเราเอา
ส่วนไป
ฟงฟาร์มก่อนนะครับอยากได้ก่อเกิดละ โอ้ยไปช่วยยิ้มเลยก่อนดีกว่า
ultimate
ฮาชิรามะ ฮาชิรามะกูมาแล้วฮาชิรามะ มาช้าไปว่ะเพื่อน
You have defeated an enemy.
หลบพุ่มนี้พุ่มพุ่มหากินพุ่มหากิน ตอนนี้ยังเอาก็อตเยอร์ไม่ได้เนี่ยครับ เอาคนแทน เอาคนแทนดิครับ ไม่ค่อยติดคลีเลย
An ally has been defeated.
เออ เออ ตอนแรกผมจะออกไอ้นี่ใช่ไหมทุกคนอ่ากรอกเกิดแต่ว่า ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูจะตายว่าถ้าช่วยเองเนี่ย โอเคได้อยู่ ลองลองออกถุงมือในแพทช์นี้บ้างนะครับว่าเออมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมจำได้เลยตอนที่กราฟิก RoV มันยังไม่สวยเท่านี้นะหรือว่า map มันยังไม่เปลี่ยนใหม่เนี่ย ถุงมืออะ ตอนนั้นดีมากเวลาเลือด low มันจะเด้งให้เลยแต่ณ patch ปัจจุบันอะรู้สึกเลือด low อะไม่ค่อยเด้งให้นะ หายไปเลย เออ ถุงมือก็เลยแบบคนไม่ค่อยใช้กันนะครับเดี๋ยวมา test ดูทีว่ามันจะเป็นแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นนะเขาเห็นนะครับถอยดีกว่า
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
มาดูเรื่อง stack กอตอนนี้สิบสี่นะครับ เขาเห็นกูอีกแล้วโอ้โห timing กูแบบแย่จัด สรุปเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยเป็น skill พุ่มนู้น หาตัวบางเดียวครับตอนนี้ ยืนกดดันหน่อยกอสเลเยอร์เหลือครึ่งหลอดแล้ว
An ally has been defeated.
สับ สับตัวนี้ก่อน
Defeated.
ต่อครับ โอเคถุงมือเด้งเรียบร้อยครับเออก็ยังเด้งอยู่นะถือว่ายังเด้งอยู่นะครับ ช่วยเพื่อน ถอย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 เพลงนี้ไม่ดีแล้วเพลงนี้ไม่ดีแล้วโอเคน่าจะต้อง น่าจะต้องสับเลยดิครับ บาดแบด
ข้าไร้เทียมทาน
ข้าไร้เทียมทาน
ถอย
หิวเล็กน้อยโอ้โหติดคลี กูตีคลีติดคลีรัวๆสองสามที ตีเราประมาณทีเดียวนะครับ จริงๆเนี่ยผมเคยโดนซานิสออกคลีอย่างเงี้ยแหละเล่นตัวบางไม่รู้จำไม่ได้แล้วตัวอะไรนะครับสามารถ คือแบบแปะเดียวหายเลย ulti ทีเดียวนะไม่กดตีไม่กดอะไรนะกด ulti ทีเดียวหายเลยเออเคยโดนอยู่นะครับ มันติดคลีด้วยแหละ หาตัวแบบ แหลม หลุดหลุดครับผม ตอนนี้ต้องโฉบตอนนี้ต้องโฉบโฉบแล้วก็ไปเลย มาตอนนี้ อ่าสิบสี่บวกสามสิบเจ็ด stack นะครับเออกูดูด้านด้านล่างได้ดีกว่าแต่กูไปดูด้านบนบนบนทำไมเนี้ย โทษทีช่วงนี้ลิ้นพันนะครับ ไม่ค่อยได้นอน บางวันแม่งนอนแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมงโอ้โหกู บางวันที่ผมหายไปลงคลิปเดียวไม่ต้องสงสัยครับนอนครับ ตายเลยหลับเป็นตายเลย <laughs> พักผ่อนบ้างนะครับมาเรากลับมาที่เรื่องเกมต่อ เคลียร์ว่าตอนนี้เพื่อนโซนเอ้ยไม่ใช่อยู่ด้านล่างเยอะนะครับถ่วงเวลาด้านล่างก็เยอะเลยแล้วก็ตอนนี้มีแวนกับป้อมพันสองเราเคาะทีก็หลุดแล้ว ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอเคด้านล่างได้ฟรีครับ ตอนนี้ธงแทงปาดเข้าหมดอะ ปาดเข้าหมดอะ
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน เฮล
An ally has been defeated.
เคียว เคียวเออ ยีน่าเกิด เอ้ยยี่สิบแตกแล้ว เหลือแวนตัวหนึ่งขอกูขอลอง
An ally has been defeated.
test หน่อยวะ test หน่อยวะเพื่อน โอ้โหยี่สิบ stack พอดี คลิปก่อนน่าจะประมาณสิบเจ็ดนะเพื่อนๆคลิปนี้ได้ยี่สิบ stack มาแล้วก็ได้ test ตัวหลังพอดีเลยเออซึ่งมันยากมากที่จะเก็บซานิสยี่สิบ stack ในเกมเกมเดียวนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์นะฮะเป็นซานิส offlane นะครับก็ ถ้าใจสำหรับจะใครจะใจถ้าใครจะเรียกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม แสนเจ็ดก็ถือว่าแรงนะในการแบบ burst แต่ละตัวที่แบบตายเออแสนเจ็ดก็เยอะนะครับ